เจริญพรลูกๆทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันดี เป็นวันที่มวลหมู่พระสงฆ์มารวมชุมนุมกัน เพื่อฟังธรรมของพระพุทธองค์ และพวกเราก็เปรียบเหมือนกับรุ่นลูกรุ่นหลาน ที่เป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า วันนี้ก็อยากเชิญชวนลูกๆปฏิบัติบูชา เวียนเทียนที่บ้าน ทำบ้านให้เป็นวัด และมีสติ รู้รอบ ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า คือกายของเราเนี้ย ปฏิบัติบูชา เจริญภาวนา เน้น พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะลูกนะ เรียกว่าเป็นการปฏิบัติบูชา เป็น อานิสงส์ที่มี มากกว่าสละทรัพย์เป็นทาน เพราะการปฏิบัติบูชานั้นต้องมีศรัทธามากพอ และมีวิริยะในการควบคุมใจ ให้ใจนั้น สำรวมอยู่ใน พระพุทธเจ้าระลึกนึกถึงพระธรรม และคุณของมวลหมู่พระอริยสงฆ์ ก็ขอ อำนวยอวยชัยให้กับลูกทุกๆคนทำบ้านให้เป็นวัด และเอากายนี้ปฏิบัติบูชา ขอความ สิริมงคลจงบังเกิด ในใจของลูกและครอบครัวของลูกให้อยู่เย็นเป็นสุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อเทอญ